สวัสดีครับ Paayut Channel ครับวันนี้กินเย็นตาโฟ เย็นตาโฟนะครับปลาเส้น ก็มีชิ้นหมูครับ นะ ปลาปนกันเลยโอ้โหเส้นเยอะมาก ก็เป็นเส้นผัดไทยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมมี มะนาวก่อนมะนาวครับ โอ้โห น้ำลายสอแล้วครับ ก็จะ กิน เปรี้ยวๆนิดนึง โอ้โหสุดยอด นะครับ แล้วก็ขออนุญาตนะครับเพราะว่ามัน ถั่วงอก นะครับผมมีถั่วงอกด้วย เห็นไหมครับ นะครับถั่วงอก ผมจะ แล้วก็มีนี่ครับพริกจิ้มกะปิด้วย กะปิเนี่ยอ๋ออย่างนี้ ครับ แต่ก็มี พริกป่นครับ ใส่เข้าไปหน่อย ก็ไม่ได้ชอบ คือบางทีเราต้อง มันมีพริกสดแล้วครับก็ พริกป่นก็เผาให้นะ โอ้โห น่ากินมากครับ น่ากินครับสุดยอดมาก นี่ กำลังดีเลยครับ แล้วก็เช่นเคยครับไม่ ใส่น้ำตาลครับเพราะน้ำตาลน่าจะมีแล้วในนี้ในเครื่องปรุงเนี่ย ใน น้ำซุปน้ำอะไรนะครับ มาครับลุย คำแรก ยังไงดี ปลาเส้น จิ้มนี่ก่อนครับจิ้มก่อน น้ำลายสอ ถั่วงอก แต่ว่า หอมๆครับ วันนี้ขอค่อยๆกินไปครับ รู้สึกชอบ นี่ เช่นเคยครับ เป็นเส้นของ ผัดไทย ตามด้วย อร่อยเด็ดขาด เด็ดขาดนะครับ ลอง ปลาเส้น หอมมาก ถั่วงอกใหม่ครับ <coughs> ลูกชิ้นก็รสชาติดีครับ อร่อย โดยรวมๆอร่อยแล้วสุดยอดมาก ไม่ได้เค็มไม่หวานครับ ก็โอเค คือพริก นี่หอมมาก พริกกะเหรี่ยงครับ โอ้ หอมมากเลย <coughs> หอมมาก เนี่ย ผมเป็นคน ชอบกินเส้นครับ อาหารเป็นเส้นๆผมว่ามัน ปรุงใหม่ๆ แล้วกิน อืม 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 ไป แป๊บนึงกินข้าวก่อน แป๊บนึง เดี๋ยวกินในบ้าน วันนี้ครับ อยู่ข้าง ตรงนี้มันรกตรงนี้มันรกคนเลยไม่กล้าเดิน พูดเก่ง โอ้ โอ้ เอา วันนี้ฝนไม่ตกครับ ยอด อ๋อกินแล้ว มาเลย เผ็ดเนี่ย อืม อืม อ่ะ อืม ต้อง อ่ะ อืม อร่อยครับ สุดยอดมากนะครับก็ เราต้องรู้จักอิ่มครับ กินเยอะอืดท้อง นะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ป๋ายุทธสวัสดีครับ